สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกนะคะ วันนี้แม่มีเมนู ยำขนมจีนหมูยอแม่วรรณานะจ๊ะ เพราะว่าแม่ขายเองเนาะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจ หมูยอแม่วรรณาตามไปที่ Facebook ของแม่ได้นะจ๊ะ ชื่อธัญชนกโสภาวังจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ แม่จะ อันนี้ก็คือแม่ก็ขายไง ก็เลยนะ นิดนึง ตามไปตามไป ใส่ปลาร้าเข้าไปในน้ำยำแล้วเราจะราดไปด้วยกันเนาะ แล้ววันนี้ผักแก้มแม่ก็จะเป็นผัก อันนี้ไม่รู้เขาชื่ออะไรผักกวางตุ้งบ้านมั้ง ชาวบ้านปลูกจ้ะไม่มีสารพิษ แล้วก็ผักชีผักใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อย นี่นะคะปลาร้าแซ่บปากแดงนะจ๊ะ นี่จ้ะใส่กันสดๆเลย <laughs> คือคอปลาร้านะคะ เปิดฝาก็รู้ว่าจะแบบ มันต้องนัวต้องแซ่บแน่ๆเลย โอ้แมงวันแมงวันจ๋าอย่ากวนแม่นะจ๊ะ เพราะว่าบ้านแม่ติดถนนเนาะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่โฟกัสที่แมลงวันนะคะ เราจะมาโฟกัสที่ ยำขนมจีนหมูยอแม่วรรณาของแม่ มี9รสชาตินะคะ จ้ะ ราดกันไปเลย น้ำปลาร้าเน้นๆ ดูสิจ๊ะ น้ำปลาร้านองที่นี่แหละ แมงวันจะยิ่ง อดใจไม่ไหวหนักเข้าไปใหญ่ กินปลาร้าเหรอนี่ ไม่รู้ว่าแม่จะทานหมดไหมนะจ๊ะ แต่ก็จะ เต็มที่เต็มที่ เพราะว่าของมาเมื่อวานนะจ๊ะ โอ้ยกลืนน้ำลายรอแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมา ซวยไปด้วยกันเลยนะคะ มาจ้ะสำหรับท่านใดคือแม่อาจจะทันลงคลิปเที่ยงพอดีเนาะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงนะคะ วันที่ 4 พฤศจิกายนเนาะคลิปนี้นะจ๊ะ นายิ่งใหญ่ <laughs> เพราะว่าอัดคลิปกินบ่อยแก้มก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เอาหมูยอก่อนนะ นี่เป็นรสปูอัดนะจ๊ะ มี9รส น้ำปลาร้าก็นัว หมูยอก็ ขนมจีน3หัวน้อยๆนะจ๊ะ ได้ไหมลองดู <laughs> ไม่น่าจะได้แฮะ คำใหญ่ๆกันเลย จุ่มน้ำปลาร้า ไหวไหมเนี่ย อ๋อแล้วกินไงเนี่ยมือขนาดมือข้างไหนนะแม่ ตอนนี้สองมือไปเรียบร้อยแล้ว สไตล์แม่3นิ้วพอนะคะ5นิ้วไม่รู้จะยัดยังไงปาก ผักคำใหญ่ๆเลยนะ อร่อยมากพริกไทยดำ อันนี้กับแก้มชั้นดีเลยนะ รสพริกไทยดำ ลูกค้าที่สั่งจะเป็นคน ที่ชอบ <coughs> เผ็ดแซ่บอร่อย น้ำตาคลอแล้วนะคะ เพราะปกติจริงๆแล้วแม่ไม่กินเผ็ดนะ แซ่บครับ <laughs> แซ่บทั้งนัว หอมมะนาว <coughs> สำหรับเพื่อนๆนะคะ เผ็ดอร่อย น้ำตาคลออีกแล้ว เข้าไป เข้าปากไหวไหม <laughs> หนึ่ง สอง ร้องไห้อ่ะ น้ำมูกก็ไหล น้ำตาก็ตาม ยังไงแม่ขอฝาก กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้จ้า เดี๋ยวแม่ไปแอบร้องไห้ก่อนนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน